อ้วนขึ้นหรือเปล่า ทำไมผิวดำขึ้นนะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดเป็นความรู้สึกอับอาย หรือรู้สึกแย่กับคำเหล่านั้น บางคนเข้าไปกระทบในเรื่องของ self-esteem หรือการรับรู้คุณค่าในตัวเอง ขาดความมั่นใจในตัวเอง วิตกกังวลต่อการแต่งตัว ต้องระมัดระวังว่าถ้าทำแบบนี้แล้วจะมีใครมาพูดถึงยังไงบ้าง การนับถือในตัวเองของบางคนก็จะค่อยๆลดต่ำลง ต่ำลง สิ่งเหล่านี้มันเกิดให้เป็น beauty standard หรือพื้นฐานของความงามของคนในสังคมที่มันถูกปลูกฝังมา มีคนจำนวนมากเลยทีเดียวล่ะค่ะที่เชื่อไปตามความคิดหรือคำพูดของคนอื่นที่มาพูดถึงรูปร่างหน้าตา ซึ่งมันอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่เป็นเราณตอนนั้นก็ได้ เราจะรับมือกับมันยังไงดี อย่างแรกเลยอะค่ะ อยากจะให้คุณผู้ฟังค่อยๆทบทวนตัวเองที่เขามาวิพากษ์วิจารณ์เรากลับมาคิดไตร่ตรองดูว่าตัวเราเป็นอย่างที่เขาพูดจริงหรือเปล่า สิ่งสำคัญคือตัวเราเองอะพึงพอใจในตัวเราเองหรือเปล่า เพราะไม่มีใครที่มันสมบูรณ์แบบ อย่างต่อมาเลยก็คือพยายามหลีกเลี่ยงคนที่เขาเป็น toxic people สำหรับเรา มักจะเอาคำไม่ดีมาวิพากษ์วิจารณ์มาล้อเลียนเรา หรือบางคนมีทัศนคติด้านลบกับทุกๆเรื่อง แล้วบางทีการอยู่ใกล้กับคนเหล่านี้มากๆ มันก็ไม่ดีกับสุขภาพจิตของเราเลยนะคะ ต่อมาเลยก็คือลองเอาใจเขามาใส่ใจเรา เขาอาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะต้องปรับปรุงตรงนี้หรือเปล่า มันเป็นเรื่องยากมากเลยที่เราจะมองในมุมแบบนั้น แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ว่าการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องอะไรก็ตามมันคงมีภูมิหลัง ถ้าเราสามารถเห็นในมุมของคนที่เขาเป็นแบบนั้นได้ มันอาจจะช่วยให้ตัวเราเองสามารถปล่อยวางกับคำที่เขามาวิพากษ์วิจารณ์กับเราได้มากขึ้น โลกใบนี้ของเราอะค่ะ มันกว้างเกินกว่าที่เราจะมาตีกรอบว่าแบบไหนเรียกว่าสวยว่าหล่อ perfect ทัศนคติต่างๆ ทั้งในผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยมันเป็นสาเหตุให้หลายคนพยายาม แล้วก็อยากจะเป็นในรูปแบบที่คนอื่นให้ค่า หรือสังคมมองว่าคือ beauty standard สร้างเป็นความกดดันกับตัวเราเอง รู้สึกเกลียดตัวเองที่เราเป็นแบบนี้ไม่สวยแบบคนนั้นไม่ดีอย่างคนนี้ เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หากเราเลือกที่จะรักตัวเอง และไม่ฟังเสียงแย่ๆที่มันถาโถมเข้ามาเอกลักษณ์ของตัวเราเองก็อาจจะค่อยๆเพิ่มขึ้นตรงนั้นก็ได้ ซึ่งสำหรับบางคนเนี่ยหรือสังคมบางสังคมการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของรูปร่างหน้าตามองเห็นเป็นเรื่องปกติทั่วไปบางคนมองเป็นเรื่องตลกด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้วเป็นการทำร้ายกันด้วยคำพูดสร้างบาดแผลให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้เลย แล้วถ้าแผลลึกลงไปมากๆ มันก็จะยิ่งส่งผลต่อสุขภาพจิตดังนั้นก่อนที่เราจะพูดกับใคร เราจะคอมเมนต์ใคร หรือเราจะวิพากษ์วิจารณ์ใครเนี่ยเราทบทวนมันให้ดีก่อน เพื่อจะได้ไม่เป็นมีดทิ่มแทงใจของคนที่เขารับฟังตรงนั้น